ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสุเทพ อู่อ้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สัดส่วนปีกแรงงานคนนนทบุรี วันนี้ก็ต้องมาขอนะครับอภิปรายเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิ์ซึ่งได้ดูจากรายงานแล้วก็หลายท่านก็พูดถึงนะฮะว่าบทบาทนี้เกิดขึ้นจากคณะกรรมการสิทธิ์ชุดที่แล้ว ดังนั้นในวันนี้ผมก็ต้องมาคุยเพื่อ นะครับให้คณะกรรมการสิทธิ์ได้เห็นถึงความลำบาก ของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ซึ่งพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะฮะถ้าตีตามกฎหมายประกันสังคมก็จะแบ่งออกเป็นนะแรงงานในระบบและนอกระบบ พูดถึงแรงงานในระบบวันนี้นะครับเมื่อสักครู่นะครับท่านธนวุฒิก็ได้เอ่ยถึงเรื่องของการจ้างงานที่มีกฎหมายในการจ้างที่ลิดรอนสิทธิ์ของแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมการใช้กฎหมายนะการจ้างงานมาตรา 11/1 ซึ่งก็มีฎีกาอยู่แล้ว นะฮะดังนั้นสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ตกหล่นจากการดูแลที่ผ่านมาของคณะกรรมการสิทธิ์ในเรื่องของ การจ้างงานก็ต้องฝากเข้าไปตรวจสอบดูแลเพื่อให้ผลบังคับใช้กฎหมายนะครับการคุ้มครองแรงงานด้วย พูดถึงแรงงานนอกระบบนะครับที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์ในระบบประกันสังคมก็มีจำนวนมากและมหาศาลซึ่งตรงนี้เองถ้าเรามองในเรื่องของหลักการเรื่องสิทธิมนุษยชนการเข้าถึงสิทธิ์อย่างประกันสังคมนะฮะในกรณีผู้ประกันตนในมาตรา 33 ก็จะมี 7 กรณีที่ดูแลนั่นหมายความว่าจะมีความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องของบำนาญในวันสุดท้ายแต่แรงงานนอกระบบอีก20 กว่าล้านวันนี้เข้าไม่ถึงสิทธิ์นะฮะสิทธิ์ที่เข้าถึงก็ไม่เท่าเทียมกันและก็จะขาดในเรื่องความมั่นคงในส่วนของเงินบำนาญ ในอนาคตจะมีนะครับผู้สูงวัยเพิ่มขึ้นจำนวนมากนั่นก็คือแรงงานนะครับที่จะต้องรับเงินจากรัฐบาลเงินบำนาญเพียง600 บาทต่อเดือนซึ่งไม่เพียงพอดังนั้นถ้าเกิดการให้เกิดการเข้าถึงสิทธิ์ของพี่น้องแรงงานนอกระบบให้มีมาตรฐานเดียวกันทั้ง7กรณีมันก็จะมีเรื่องของเงินบำนาญซึ่งจะสร้างความมั่นคงพื้นฐานให้กับพี่น้องประชาชนที่มีวัยสูงอายุมากขึ้นนั่นก็คือจะมีเงินบั้นปลายชีวิตที่เหนือสิทธิเส้นขีดค่าความยากจน มาดูอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือแรงงานที่อยู่ในแคมป์คนงานอย่างที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเจนคำสั่งการปิดแคมป์คนงานทำให้เกิดการลิดรอนสิทธิ์อย่างมหาศาล นะพี่น้องแรงงานไทยที่โดนละลอนสิทธิ์นะก็มีการถูกปิดนะครับแล้วก็อพยพกลับไปบ้านก็ไม่มีเงินที่จะเพียงพอเยียวยาสำคัญยิ่งกว่านั้นนะฮะส่วนนี้ที่เราจะมีความจำเป็นต้องดูแลเขาก็คือพี่น้องแรงงานข้ามชาติ ซึ่งมีคำสั่งปิดแล้วไม่ได้รับการดูแลเข้าไม่ถึงสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจและนำซ้ำเรื่องของนะฮะการดูแลเยียวยาที่ตกหล่น ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญพี่น้องแรงงานฝากให้ผมนะครับมาพูดคุยอภิปรายผ่านไปอย่างท่านประธานสื่อไปถึงนะฮะคณะกรรมการสิทธิ์วันนี้ว่าถ้าสิทธิ์เหล่านี้คณะกรรมการสิทธิ์ชุดใหม่ช่วยลงไปตรวจสอบดูแลพี่น้องแรงงานในระบบที่ผมกล่าวไปแล้วนอกระบบนะรวมกันแล้วเนี่ยเกือบ30 ล้านคนให้ได้รับพื้นฐานสิทธิ์ที่ควรจะได้รับในเรื่องของระบบประกันสังคม มองในพี่น้องแรงงานข้ามชาติปัจจุบันนี้มีความลำบากยิ่งๆนะครับเมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมาผมและคณะได้ลงพื้นที่ไปดูในแคมป์คนงานเห็นถึงความลำบากนะฮะเข้ามาทำงานนะครับสุดท้ายนะฮะเรื่องของการต่อนะใบ ทำงาน work permit ต่อก็มีเงื่อนไขต่างๆแล้วก็โดนกระทำในเรื่องของการที่จะไม่มีการจัดส่งในระบบประกันสังคมแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เหล่านี้ของพี่น้องแรงงานข้ามชาติ นะฮะถูกริดรอนอย่างมาก แม้กระทั่งมีการทำงานนะครับแล้วมีการเจ็บป่วยนะฮะก็ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ที่ควรจะได้รับการดูแล สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับมีคนท้องนะครับมีคนที่เกิดขึ้นในส่วนแคมป์คนงานต่างๆมีความลำบากนะสิทธิ์ที่ควรจะได้นะครับก็ไม่มี ต่อท้ายด้วยเรื่องการรวมตัวของพี่น้องแรงงานพรบนะครับ ไม่รองรับเปิดโอกาสให้มีการรวมตัวของพี่น้องแรงงานที่จะเข้าถึงสิทธิ์ ถ้าคณะกรรมการสิทธิ์นะครับมีความเข้าใจก็ควรที่จะไปผลักดันและส่งเสริมโดยเฉพาะเรื่องอนุสัญญา ILO 8798 ที่นานาประเทศเขามีการรับรองเรื่องของสิทธิ์ในการรวมตัว นะครับอนุสัญญา 87 นะฮะเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองสิทธิ์เหล่านี้ควรจะมีให้เกิดขึ้นกับพี่น้องแรงงานไทยพี่น้องแรงงานข้ามชาติ สิทธิ์เหล่านี้ควรจะได้รับการดูแล และสิทธิ์ของอนุสัญญานะครับ 98 ว่าในเรื่องของการ รวมตัวการจัดตั้งองค์กรสหภาพแรงงานวันนี้นะฮะกฎหมายในเรื่องการรวมตัวมีเงื่อนไขมากมายโดยเฉพาะการรวมตัวของพี่น้องแรงงาน นั่นก็หมายความว่ามีเงื่อนไขที่จะต้องมีการจดทะเบียน ซึ่งมีการจดทะเบียนแล้วก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดมีการเลิกจ้างโดนกระทำจากนายจ้างแล้วก็ต้องใช้เวลาในการต่อสู้ซึ่งขั้นตอนในการต่อสู้ในกระบวนการศาลทำให้ลูกจ้างไม่สามารถที่จะดำรงชีพได้เพราะเนื่องจากขาดรายได้นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งพี่น้องแรงงานข้ามชาติที่มารวมอยู่ในประเทศไทยก็โดนริดรอนเรื่องกฎหมายที่ยังไม่เปิดให้มีการรวมตัวในเรื่องของการจัดตั้งสหภาพแรงงานได้จึงขอฝากนะครับท่านประธานไปยังคณะกรรมการสิทธิ์ให้ลงมาดูแลพี่น้องแรงงานซึ่งมีความลำบากอย่างหนักในขณะนี้ในการรวมตัวจัดตั้งองค์กรสหภาพแรงงานเพื่อเป็นอำนาจในการต่อรองและเรียกร้องด้วยระบบแรงงานสัมพันธ์ขอบคุณมากครับ